ครับผมสวัสดีครับผมนายอภิวัฒน์ พุฒจีบนะครับเป็นเจ้าของ ฟาร์มไร่ลมโชยนะครับหรือเพจใน Facebook ก็คือไร่ลมโชยนะครับเป็นศูนย์ศพกนะครับหรือศูนย์เรียนรู้ของกรมปศุสัตว์นะครับ ของเรา อาชีพหลักๆเราเป็นอาชีพ เป็นเกษตรกรนะครับมีการเลี้ยงแพะแกะนะครับมีเลี้ยงโคพันธุ์อเมริกันบราห์มันนะครับมีการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ตอนนี้แพะแกะทั้งหมดของเรานะครับ มีจำนวน60ตัวนะครับเด่นที่เลี้ยงในศูนย์ศพกนะครับ ชนิดก็จะมีประเภทแพะนะครับเป็นแพะเนื้อนะครับ แพะนมเราก็มีนะครับแพะก็จะมีลูกผสมบอ นะครับ มีบอเลือดร้อยนะครับมีลูกผสมบอนะครับมีแองโกนะครับมีชามี่นะครับ มีคาราฮารีเลสนะครับ แล้วก็มีพันซาแนน นะครับ ซึ่งหลักๆเหล่านี้ เราจะใช้พ่อพันธุ์บอในการ พ่อพันธุ์บอในร้อยในการพัฒนาสายพันธุ์เอามาคุมฝูงนะครับ บางตัวเราก็จะคัด ออกมาใช้ในการผสมเทียม นะครับออกมาผสมเทียมนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มประชากรแพะนะครับเพิ่มแพะสายพันธุ์ดีให้มากขึ้น นะครับ จำนวนโรงเรือนเราก็มีโรงเรือนอยู่2โรงเรือนนะครับ แปลงหญ้าหรือแปลงพืชอาหารสัตว์เนี่ยเราก็จะมีแปลง หญ้าเนเปียนะครับเรามีหญ้าเนเปียอยู่2ไร่นะครับ เรามีแปลงแพงโกล่าอยู่1ไร่นะครับ เรามีแปลงกระถิน1ไร่นะครับเรามีแปลงหญ้าลูซี่1ไร่ นะครับซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นแปลงพืชอาหารสัตว์ของศูนย์เรา สมุนไพรในสัตว์นะครับหรือน้ำหมักสมุนไพรนะครับลูกยอบอระเพ็ดนะครับ วัตถุดิบนะครับเราก็จะมีลูกยอนะครับ5กิโลมีบอระเพ็ด5กิโลเกลือแกง3กิโลนะครับ กากน้ำตาล3ลิตรนะครับน้ำสะอาด20ลิตรนะครับถังที่มีฝาปิดนะครับ1ใบนะครับถังขนาด20ลิตรนะครับ วิธีการทำนะครับละลายเกลือแกงกับกากน้ำตาลนะครับและน้ำสะอาดนะครับคนให้เข้ากันนะครับในถังหมักที่เตรียมไว้ สับผลลูกยอนะครับและเถาบอระเพ็ดให้เป็นชิ้นๆ ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากนะครับเทรวมลงในถังหมักนะครับคนให้เข้ากันปิดฝาถังให้สนิทหมักไว้เป็นเวลา1เดือนนะครับหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ วิธีการใช้นะครับ ใช้ผสมน้ำให้แพะแกะกินนะครับในอัตราส่วนนะครับ น้ำหมัก200มิลลิลิตรนะครับต่อน้ำ20ลิตรนะครับหรือใช้ในการกรอกแพะแกะให้กินนะครับ5ซีซีหรือถึง10ซีซีต่อตัวนะครับอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับ ตัดแต่งกีบแพะแกะนะครับ คืออุปกรณ์ที่มีเนี่ยที่เราใช้เนี่ยก็จะมีอยู่3อย่าง นะครับ4อย่างนะครับรวมถุงมือด้วยนะครับ ซึ่งป้องกันอันตรายจากการตอนเราทำงานนะครับ ก็จะเป็นหินเจียนะครับ หินเจียเนี่ยเราใช้ใบกระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายเบอร์30นะครับ ซึ่งเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ เราก็เอามาซ้อนกัน เพราะว่าความหนาไม่พอในการล็อก เราก็เลยซ้อนกัน3แผ่นเพื่อให้มันหนาพอที่เราจะล็อกใบได้ นะครับ 2กรรไกรนะครับ ตัดกลีบกรรไกรเล็กนะครับ แต่อันนี้ผมประยุกต์ใช้คือใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราเน้นดูที่ความหนาของใบมีดนะครับ เราต้องใช้ปากใบมีดที่หนานะครับ เพราะว่ากีบแพะมันแข็งนะครับ ถ้าบางเนี่ยเวลาตัดมันจะอ่อน นะครับ และ2ครีมตัดกีบ อันนี้เป็นครีมตัดกีบม้านะครับ ซึ่งเราเอามาปรับใช้กับแพะนะบางตัวกีบหนา เราต้องใช้ครีมตัวนี้ อันดับแรกนะครับ เราก็ยกกีบขึ้นมาดูนะครับ นี่ครับ อย่างตัวนี้นะครับ ดูกีบนะครับ กีบเป็นแบบนี้ นะครับ เราก็ เลือกที่จะตัด ที่มันพับออกก่อนนะครับ เราถึงใช้หินเจียนะครับ เราก็ตัดออกนะครับ เราก็จะเห็นกีบจริงนะครับ อันนี้คือกีบส่วนเกินที่เราต้องตัดออกนะครับ เราก็ตัดออก ครับ ตัดออกจนเหลือเป็นกีบจริงนะครับ คือกีบขาวนะครับ แล้วเราดูองศาของกีบว่ามันถูกต้องไหม เดี๋ยวเราต้องเจียตรงปลายนี้หน่อยนะครับ เพื่อให้มันเป็นองศาที่ถูกต้อง
การลดต้นทุนเนี่ย ของเราเนี่ย ก็คือเราจะใช้ วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับ
เป็นต้นข้าวโพดสับหมักนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง พอหมักก็จะเป็นแบบนี้ สีจะเป็นสีออกเหลืองทองนะครับ กลิ่นจะหอมเหมือนมะม่วงดองนะครับ เป็นการถนอมอาหารนะครับ โดยวิธีการหมักนะครับ แบบสุญญากาศนะครับ
เรามีใบ เอกสารนะครับเป็นแผ่นพับแจกให้กับเกษตรกรที่มาดูงานนะครับ เรามีป้ายนะครับมีบอร์ดในการจัดเพื่อแสดงสายพันธุ์แพะสายพันธุ์แกะนะครับ บอกประโยชน์ของแพะแกะนะครับประโยชน์ที่ได้รับว่าเราเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเราได้อะไร นะครับเราจะมีสิ่งต่างๆเพื่อสื่อให้เห็นถึงความรู้นะครับ สื่อให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษาดูและมีความรู้กลับไป
ศึกษาดูงานหรือการอบรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้นะครับ ที่นำมาปรับใช้ในศูนย์เรียนรู้ของเรา หรือนำมาใช้ในการดูแลเกษตรกรหรือสมาชิกใกล้เคียง ฝากไว้ด้วยนะครับ กับไร่ลมโชยของเรานะครับ เรามีเพจใน Facebook นะครับ พิมพ์ใน Facebook เลยนะครับ ไร่ลมโชยนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องการตัดแต่งกีบทุกอย่างเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะแกะนะครับ หรือแม้แต่ โคพันธุ์บราห์มันหรือแม้แต่ม้านะครับ เราจะลงในเพจนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ